สวัสดีค่ะ แอลจากบ้านสวนท่อมออร์แกนิกฟาร์มนะคะ วันนี้แอลมีน้ำยาล้างจานนะคะ จะมาแนะนำทุกๆท่านนะคะอันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานซาวายากะจากญี่ปุ่นนะคะ วิธีการติดตั้งของเรานะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานที่มีน้ำหนัก 560 กรัมนะคะ ซึ่งมากกว่าครึ่งกิโลเลยนะคะ ติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือดึงกล่องออกมานะคะ ง่ายๆนะคะ เราสามารถเสียบปุ๊บเข้าไปแบบนี้ได้นะคะ ค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือเราติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ จานที่ล้างกับ สบู่ซาวายากะนะคะ ก็จะสะอาดง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วคุณสมบัติก็คือ สบู่ซาวายากะเนี่ยจะไม่ผสมฟอสเฟตนะคะ น้ำที่ล้างจานเนี่ยสามารถที่จะปล่อยทิ้งลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีสารที่มาสะสมนะคะในร่างกายของเรา ซึ่งก็จะเป็นสบู่ที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับ 1 ก้อนแบบนี้นะคะ สามารถล้างได้ถึง 5,000 ใบเลยนะคะ ถ้าทุกๆท่านที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่บ้านสวนท่อมออร์แกนิกฟาร์มนะคะ และที่สำคัญมั่นใจได้เลยนะคะว่าจานที่เราล้างทุกๆใบที่บ้านสวนท่อมออร์แกนิกฟาร์มนะคะ เป็นจานที่สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ผสมสารเคมีนะคะ ยังไงเรียนเชิญทุกๆท่านได้เลยค่ะ